ไอ้ยปันอยู่นิ่ง ไอ้เหี้ยยิงโดนปันแต่ยิงไม่โดนมันปัน ปัน ไอ้เหี้ย อะไรกันครับเนี่ย โอเคมันตายแล้วปัน เออ
เห็นแล้วมีตัววิ่งไปนอกรั้วพี่
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ร้อยเมตรร้อยเมตร
ตาย
เดี๋ยวพี่สวย
ปันไปเก็บ
พี่ที่ไหน
ไอ้ยมันจะไป search ศพมันแน่เลยปัน
เอาเอาพี่เคลียร์ดิ
เดี๋ยว
นี่นะครับผมทุกคนนะเกมนี้ที่ผมเล่นนะ ก็รู้มืออยู่นะรู้มือเอ้ยรู้มือเหี้ยอะไรนะรู้มืออยู่นะ
นิ่ง
เออเห็นแล้วพี่ชุดศพ
ทุกคน
กี่เมตรวะน่ะ สองร้อย
ใจเย็นเดี๋ยวมันก็นิ่งใจเย็น
อ๋อ
มันหาศพมันอยู่
อืมเจอ
ตายไอตัวเดิมเลย
แถวๆเนี้ย เสียเสียมันอยู่ตรงนี้แหละ
เหี้ยอยู่ไหนวะ
บีหนึ่งพี่อยู่ฝั่งพี่น่ะ
ไม่ใช่มันตัวยิงกูเนี่ย
ไอ้เหี้ยใครเปิดมาวะเนี่ย
เสียงยิงลั่นเลยโอ๊ตเสียงยิง Barrett รัวๆเลยยิงใส่โอ๊ตอะ
พี่ทามใน
เอออยู่ไหนวะก็จะดูอยู่เนี่ย
พี่ทามบีหนึ่งตัวหนึ่ง ชั้นล่างหัวแตก
ตายมันคือไอ้ Tony มันนอนอยู่บนหลังคาสูงสุด
สวยพี่ เห็นอะไรละยิง
ตายอีกหนึ่ง ไหนวะไอ้ตัวชุดชุดส้มนั่นน่ะเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวมาเตเต้นั่งอยู่ตรงพุ่มสวย
ส้มตายหนึ่ง
ตะโกนนะ อุ้ยเหี้ยใคร พี่เหรอ
ยิงมันอยู่นอกรั้ว
สวยพี่
โอเคมันตายหนึ่ง
พี่เอาปืนป่ะ
Tony ตายหนึ่ง พอมันตายปุ๊บมันเกิดในป่าหลังป้อมยาม วิ่งมาป่าหลังป้อมยามเลยวิ่งไกลๆเลย
งั้นพี่ก็ ทิ้งปืนแล้วก็เดินไปถอย เตียง
ต้องเอาปืนกลไปยิงที่ป้อมไอ้ยิงที่เตียงมัน ไอ้ Tony ตายอีกหนึ่ง นั่นแหละสับเพ่า
พี่ทำพี่ทำ ลงบิน ฝั่ง บี หนึ่งไอชั้นไอเฮียที่มันต้องปีนบันไดขึ้นนะพี่ที่ไม่ใช่บนหลังคา
ตายแล้วหนึ่งไอ้โท
มีตัวอยู่ ลงบินฝั่งเราพี่ อยู่ตรง อ้าวฝั่งไหน
เห็นวิ่งแวบแวบแวบไอ้สัตว์ ตาย
ไปมีอีกมันมีอีก
ใครวะเนี่ย
ตายสอง
สวยพี่ดาว
เตรียมอยู่แถวพี่ ตายสอง
เฮ้ยเฮียมีตัวเปล่ามา กูมีร้อย ผมไม่ปืนอ่ะ
อ่าปืนขัดพอดีอีกเออเฮียดีจริงๆว่ะ สัตว์เอ้ย
ไอ้ ห่วย
หงุดหงิดไอ้เฮียแต่ละอย่าง
เอาหลังไปแล้ว
สอง
หน้ากูเนี่ย
สองตัวเลยพี่สองตัว เยี่ยม บี เอ ดับเบิลยู
โอ้
ก็
เฮียอะไรวะ
ใครวะ
ตายหนึ่ง
ยิงกับใครวะไอ้ตายคู่เลยนี่หว่า เดี๋ยวศพเดี๋ยวศพโอ้โหยิงกู ไอ้เหี้ยศพเด้งต้อง search ใหม่ ต้นตี โอ้โห
มาอีกตัวละปัน ซ้ายมือซ้ายมือ
ไม่ได้ยินพี่เสียงวิทยุไม่ได้ยิน
โอ้ อยู่ในพุ่ม
โดดดิ
ตายอีกหนึ่งไอ้ Tony
โอเค
ตายอีกหนึ่ง ตายอีกหนึ่ง ศพเกลือนเลยเฮียมันจะมารู้ศพ
ใครวิ่งมา ใครวิ่งมาปะข้างหลัง
ของนะพี่
ตายอีกหนึ่ง
คิวฟรีอะดิพี่
ตายอีกหนึ่ง
สวยพี่ พี่ดาบผมไอ้แม่งมีกระเป๋าอันนึงอ่ะมีวิทยุสามอันอ่ะ พี่ก็
ตายอีกหนึ่ง
มีตัวอยู่ฝั่งนู้นอ่ะผม
โอ้ยเฝ้าไม่ได้แล้วปัน
เล่นเล่น กูมันเก็บชนะอยู่
ตายหนึ่งไอ้โทนี่ตายที่เดิมเลย
มันเยอะเลยมันเล่นแตกต่าง
ครับไปก่อนปัน ตาย Tony ปันมันวิ่งมาว่ะพร้อมปืนด้วย ตาย Tony
เอาสามเหลี่ยมก็ได้พี่ กำลังวิ่งเข้า บี หนึ่งแกของมึงให้มันกูสลบเนี่ย ไอ้เหี้ยเต๋พี่ ที่เดิมเลยไอ้ ไปทางขวาเจอเลย ฟันมันฟันกับซอมบี้อยู่
เจ็บละ ตายตายหนึ่ง ตายไปได้พี่เหล็กเหี้ย กระสุนน้อยละแป๊บใจเย็น
ปืนอะไรพี่
ตายหนึ่ง ใจเย็นโอ๊ตมาอีกตัวละไอ้ตรงศพอ่ะ
เออ
โอ้โหสองตัวเลยควยเหอะ
ไม่ดู
ตายหนึ่ง โอ๊ตช่วยยิงนักทีหวยเอ้ยสุนหมดแล้ว
แต่พี่ มีคนรู้มีคนรู้มีคนมาลื้อมีคนมาลื้อ
กูตายอีกแล้วตัดเอ้ย ตายอีกหนึ่ง แป๊บนึงปานมีตัวอยู่หน้าพี่ตวง
ที่ไหน
Tony ตายหนึ่ง
เดี๋ยวพี่พี่อยู่ตรงไหน กำลังขึ้นไปพี่เดี๋ยวรอพี่
โอเค
พี่มีตัวขึ้นมา ได้ได้ ไม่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 ไอตัวด่านที่ขึ้นมามี เอ ดับเบิลยู สองก็บอกตอนนั้น ทำอะไรไม่ได้ผมตายแน่นอน
มันยิงจากเนินข้างบนอ่ะ
ฝั่งนู้นพี่ทำฝั่งนู้นด้วย
ทำให้แป๊บ ไม่ยากหรอกมีก็อดโหมดเว้ย กูทำเตียงแม่งในนี้แหละแป๊บ
เสกปืนมาได้ไหม
Hark how the bells, sweet silver bells, all seem to say, throw cares away. Christmas is here, bringing good cheer to young and old, meek and the bold. Ding dong, ding dong, that is their song, with joyful ring, more caroling. One seems to hear words of good cheer from everywhere, filling the air. Oh, how they pound, raising the sound, o'er hill and dale, นี่โอ๊ตมามามา มายิงเราตอนเราสร้างบ้าน
เฮ้ยไอ้พันบางกูกูตายหาย
โอ้ยโดนบาเลตยิง เอาปืน ไปโอ๊ตเตียงอยู่นอกใช่ปะโอ๊ต
ใช่
ตายไปเอาปืนมาดิ เออโอเค
นะพี่อ่ะ ได้
ไหนปืนนะปัน โอ๊ตควรจะตายเอ้ยปืนปันนะควรจะตายเหมือนกัน ไปเอาปืนแล้วมาเข้าบ้าน กระโดดออกไปดิปันวิ่งออกไปเลย อยู่ทิศใช่ปะที่ W อ่ะไปเลย
แต่ผมจะปืนมาเล่นเรือนะเจอนะพี่
เอามาเผื่อด้วยดิเอามาทีละสองกระบอกเลย
จริงพี่โดนหัวเหรอ เอาไปเอาปืนแล้ว
เดี๋ยวรอดแต่รอดจาก เดี๋ยวเขาปิดไฟอะไรแป๊บนึงนะ ถ้ามาล็อกป่ะพี่ ล็อกเลิกเอาปะ
เอาล็อกมาด้วยโอ๊ตเดี๋ยวพี่จะได้ทำประตูเปิดเข้าเปิดออก <coughs> มาชี้กำแพงให้ได้ก่อน ระวังด้วยระวังตัวด้วยระวังตัวมีตัวด้วย
Ding dong, ding dong.
<laughs> ระวังตัวมีตัว
That is their song.
จัดไป
อ๋อ แป๊บนะพี่หาพวกก่อน
จะได้ไม่ของมาเก็บในบ้านสักที นะพี่ดาม
เออเราก็ดึงของเก็บบ้านเตียงเราก็ไม่ต้องสร้างไหนสร้างที่บ้าน วิ่งใกล้ เหี้ยมันขว้างวิทยุเข้ามาไอ้สัส
เก็บไปพี่ปาทิ้งไปดิ
โอ้โหขว้างเลยไปนู่นนี่อ่ะ รอแป๊บพวกมึงอ่ะไอ้เหี้ย
เสียเพลงแม่งพอจะไว้อะพี่ เหี้ย
พี่ทำพังประตูบ้านรอเลยปะหรือไง
เข้าตู้บ้านมันก็เข้าบ้านได้ดิพี่วันเลทอยู่
วิ่งมาวิ่งมา เออ พังรอมันก็เข้ามาดิ
มันวันเลทอยู่ไม่ใช่เหรอพี่
วิ่งมาชิดก่อนเดี๋ยวพังให้
ไปฟังอะไรวะ
พี่สร้างบ้านอยู่แล้วมันไอ้พวกจีนมายิงไอ้เหี้ยตอนได้ก๊อตโหมดสร้างบ้านอยู่
จับแม่งวะ ไม่ไม่ให้ให้แอดมินเปิดวงอ่ะ
ใช่เซิร์ฟนี้ไม่เปิด <coughs> เอาอย่างโอ๊ตดูดิดูที่ชื่อพี่ดิมีใครอยู่ใกล้ไหมหรือว่า
มามาดูดูดูแป๊บนึงจะไม่ถึงจะไม่ถึงตัวพี่
ดูอะไรวะ ผมด้วยดิ
เดี๋ยวบอก ดูใกล้ๆรั้วเนี่ยเมื่อกี้มันขว้างวิทยุอยู่ใกล้ๆพี่เนี่ย
มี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  ลายหนึ่งพี่
เซฟก่อน
อ่าตายหนึ่งนะ
พี่เปิดเลยพี่เปิดเลย
ใจเย็น
ไปพี่เปิดเลย
อ่าได้โอ๊ตแป๊บ ดูไว้ดูไว้ดูไว้
ไปพี่สร้าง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 
ล็อกตู้ล็อกตู้โอ๊ต
โอเคเป็นไง
ไปเดี๋ยวพี่รู้ศพมันเองโอ๊ตแป๊บ
พี่ทำรู้โดดเลยพี่
มาเตียง เตียงพี่อยู่นี่ รู้โดดอะไรอะที่โดดก็อยู่เฮ้ยมันตายตรงไหนโอ๊ต
โอ้โหจะบอกถูกไงวะเนี่ยขนาดตอนพี่ทำได้ตรงนั้นอ่ะ
เก็บเลยเก็บเลยเฮียทำเตียงอยู่ ทำเตียงเลยสั่งเตียงในในบ้านเลยโอ๊ต
แล้วของนอกอ่ะ
ก็เดี๋ยววิ่งค่อยวิ่งไปเอา
โอ้โห
เออโอ๊ตยังไม่ต้องทำเตียงก็ได้ทำเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่อยู่นี่เองโอ๊ตก็วิ่งออกไปรื้อมาเลยเนี่ยเอาปืนมาวิ่งรื้อแม่งรอบๆเนี่ย เดี๋ยวพี่ยืนเล่นอยู่ในบ้านเองโอเคปะ
ได้ได้
ล็อกประตูเลยใช่ปะ
เรียบร้อย ระดับหัวใจ
ๆเด็กปั๊มเหรอครับ
<laughs>
ไว้ผมประดับหัวจ่ายนะครับเก้าห้าเก้าหนึ่ง
พี่ดาพี่เดี๋ยว เข้า
ตายตาย
กะโหลกแล้วทำเป็นเข้มไอ้พวกเคียเนี่ย
พี่ดาพี่เปิดประตูเลย
เอ้ย
พวกนี้ชอบกินกาแฟอ่ะ
ประตูมีอยู่แล้วเข้ามาก่อนประตูมีอยู่แล้ว เข้ามาเลยเดี๋ยวกล่องไว้ข้างเนี่ยสร้างสร้างกล่องไว้ให้
อุ๊ย อ้าวเหี้ย
เหี้ยดีปิดประตูครับ
ไปฟังเตียงใครวะเนี่ย ตรงพุ่มเลยพี่ตามเห็นปะ
แป๊บนึงแป๊บนึงเฮ้ยอยู่ไหนวะ
เดี๋ยวซื้อปืนมาแป๊บนึง เดี๋ยวไปเพิ่มเดี๋ยวเพิ่มพี่ตามสร้างรางรอเลย
ครับ
พี่หาเลย
ไอ้เชี่ยหาตู้
พี่ดาวเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเข้ามาเช้าๆเดี๋ยวเข้ามาลุยกัน
ไปแล้วไง
ยังไม่ไปเดี๋ยวเอาปืนไปใส่ไงแป๊บนึงใจเย็นเดี๋ยวปืนให้ต่อ ต่อต่อ
อย่างน้อยยิงที่บ้านก่อนให้ได้ให้ได้สร้างบ้านก่อนมีตู้ให้แล้วสองอัน
เออ
ไม่ล้อมรั้วปิดไปก่อนเหรอ ก็ทำข้างใน
รั้วรอบแล้วรั้วรอบแล้ว
แล้วมันยิงได้ไงวะถ้ามันล้อมล้อมแล้วอ่ะ ปีนยิงเหรอ
มันมีเนินต่ำๆอยู่
อ๋อ
มันอยู่ตรงไหนวะ
ตรงพุ่มเออถ้าเป็นทางทิศ เอ็น อี พี่ เห็นนะ พุ่มหน้าบ้านเราข้างบ้านเราไม่ประมาณห้าสิบเมตรห้าสิบสี่สิบเมตรข้างๆบ้านเรา
เสื้อดำเกงขาว
ไม่เกินไม่เกินสามสิบสามสิบห้าพี่สามสิบห้าเมตรถึงสี่สิบเมตร
พี่ดาพี่ตรงผมเลยพี่ดาพี่ตรงผมเลย ชื่อผมอะ
แล้วฝนตกเหี้ยอะไร
เฮ้ยเฮียมันจะไม่
ไปไหนแล้ววะ
อ้าวเฮียหาย what the fuck
มันโดนไปเม็ดนึงอ่ะ เจอไหมเจอไหม
เยี่ยมีคนเอาเวท
ผมได้เสียงมันกระเพกอยู่ เจอแล้ว ครับ ไหนไอ้สัตว์หมา หรือสัตว์กูมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะเรทว่าเราแต่ระเบิด
เรทไปแล้วทำบ้าน
ไม่แล้วอยู่ไหนวะอะ
เขาวิ่งไป เอ๊ะทำไมบ้านเรียนไม่เด็ดไม่เข้าใจ
ไม่มันเรทไป
ตายไปเหี้ยเจ็บ
ตี้ตี้ตี้ Tony ก็ได้
ได้
มันมีอยู่ตี้เดียวนะปินอ่ะ
เฮ้ยตัวล็อกบ้านเราเนี่ย
เอาเหรอ
ไม่ใช่แพ้เขาเลยนะ
เรียว สัตว์เปิดบ้านเราใหญ่เลย
พี่เนี่ยเนี่ยแป๊บนึง
อู้กูแหลกเนี่ยไอ้เหี้ยวางบูปินแล้วเนี่ยอะไรเนี่ยเอาเอา แล้วแม่งพวกเราอยู่ไหนกันเนี่ย
กำลังไปพี่เพิ่งเกิด
ซื้อสเต็กสิบแล้วอะไรวะ
แต่ถ้ารอบนี้เดี๋ยวผมเอา เอาปืนเล่นบนดับไอ้นี่นะพี่หอคอยนะ
คือแบบ
เดี๋ยวหน้าผมเต็มโล
ก็คือเล่นเลยสนุกสนุกเนี่ยไอ้เหี้ยเรามี
รอบนี้
God Mode มันจะสู้จะสู้ได้ไง
冲啊！
อยู่หน้าประตูเนี่ย
เออ
我操，这么快！
เนี่ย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 
สัตว์เอ้ยกูหมั่นไส้มันว่ะไอ้เหี้ยเดี๋ยวทำที่โดดออกก่อน
他妈了个！
ตามหาระเบิดเลย
ตายหนึ่ง แล้วปืนเป็นอะไรยิงไม่ออกอีกอ่ะฮู้หงุดหงิดไวเฮีย
ห้ามตายต้องปืนต้องดัง
ไม่เฮีย
操你妈，吹牛逼！
รู้แล้วกูรู้แล้วมึงใจเย็นกูพยายามจะดึงปืนอยู่ เฮียบริษัทก็บอกเลยเฮียผมวิ่งก่อนนี่เอาดึงนี่เอาดึงขึ้นเลยดีกว่า แข่งตั้งแล้วเฮียเป็นไงน้องไม่ตายแล้ว
ตามขอปืนหน่อยมีปะ
ไปเก็บมาจากพวกมัน มีปืนในรถอ่ะ
รถอยู่ไหนวะ
มันยิงจากภูเขาเหรอฝั่ง ดับเบิลยู เหรอ
ตัวอยู่ตัวเดียว
ตายหนึ่งที่บ้านอ่ะ ตายสอง สัตว์เอ้ยสองตัวรีบมาที่รถก่อนเห็นแล้วพี่เห็นแล้วเห็นแล้ว
หน้าทับตัวหนึ่งทางขวา เป็นนี่กันนี่ถอดเสื้อ
ตาย ก็คือรีบมาที่รถมาทำดิแล้วเล่นฝั่งเดียวกันเนี่ยจะได้ง่ายๆ จะได้ช่วยกัน
ไอจีวิ่งไปแล้วโดน
ตายหนึ่ง ตายสอง
พี่หนักครับครับ
ตบหลังต้นไม้ก็ยิงไม่ได้วะ
ตายหนึ่ง
ไอหนึ่ง ได้
ก็ขับได้ดิ
ไอ้ปานดูรถไปด้วยนะมึงอ่ะ
ตอนนั้นเห็นตัวนึง มีตัววิ่งเข้าไปในบ้านนะพี่พี่ดำ
เออตาย
คุณทามอยู่ไหนคุณทามอยู่ในบ้านเหรอ
เก็บเก็บเก็บ อยู่ในบ้านพี่
คุณทามอยู่ในบ้าน
พี่เอ็มพี่ พี่เอ็มพี่ไอ
นอกบ้านก็
รถเรามันไม่มีแบตเตอรี่มันขับไปได้
ว่าไง
ตายอีกหนึ่ง
สวยพี่
ได้เลย เข้ามาเลยเข้ามาเลย เข้ามาเข้ามาเข้ามา
หนักหนักหนักปืน
นี่ จี ดับเบิลยู ตัวหนึ่งดันนี่ จี ดับเบิลยูตัวหนึ่งชายป่า
ตายอีกหนึ่ง
จี ดับเบิลยู
จะเข้าหาแล้วแหละ
พี่เป็นตัวกำลังวิ่งเข้าบ้าน
ยิงไม่ออก
เห็นแล้วเห็นแล้ว กระจอกบอกเจ๋งนะกระจอกบอกเจ๋งตายอีกหนึ่งควาย
พี่พี่
ไปแล้วล่ะในบ้านตัวหนึ่งเข้าไปแล้วอ่ะ
เริ่มเริ่ม
ไอ้เหี้ยปั่นอะไรวะเปิดประตูทิ้งเฉยโอ้โหเหลือจะเชื่อ
เปิด
ไม่เป็นไร
ไม่ได้
โอเคโอเค
ผมบักขึ้นไม่ได้ต้องให้พี่โอ๊ต
กูเหนื่อยแหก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 มึงจะเอากูอีกเหรอ
สติลปิด สติลปิด
สักไม่พี่
เช่าหนีมาเช่าหนีมา
เนี่ย
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
ตัวพี่ตัวหนึ่งกำลังวิ่งไปฝั่งรถเราอะ
อยู่ในบ้าน
ไอตัวปืนมันวิ่งไปที่ที่จอดรถไฟฟ้า ขอตัวเฮ้ยสวยพี่ อ๋อพี่ใครยิงผมอ่ะ
ยิงกระทั่งยิงแม้กระทั่งพวกเดียวกันอะเฮีย
ขับรถมาเห็นผมด้วย เห็นได้ไงวะ
ตายหนึ่ง
เตียงมันอยู่ตรงทิศเอสนะพี่
ตายสองในบ้าน
ที่ทำผมวิ่งไปไม่ได้ผมวิ่งไปแล้วไอ้คน
ตายสามในบ้าน
คนขับรถไม่
อะไรอะใครถอดชุดอยู่อะ
นี่ผม
เจ็บอะ ปันไม่ใช่สีส้ม อ้าวปันเหรออ้าวแล้วปันไม่ได้อยู่ในตี้เหรออะไรอะ อ๋อพี่พี่อยู่พี่อยู่นอกตี้โอ้โหปันมารับตี้พี่
พี่อย่าโดนเตะออกตี้ ใช่
เพราะพี่โดนแบน เห็นพี่ปะ
อันนี้พี่เหรอ เห็น เจอแล้วพี่
มันมามันมาพี่กันให้ ปัน ลอยปัน
พี่ ผมโดนไอ้นี่ยิง
แตก
สวย
ขับรถตาย มาเลยมาเลย
มีตัวมีปืนนะพี่
เก็บปืนพี่ปันเก็บปืนพี่ปัน
อุ้ยเชี่ยหัวแตก
ตาย
มันมีตัว
ยิงกับปั่นตายว่ะ
ไม่เป็นไรพี่
ตายปันปันตายเหรอ พี่พี่ลอยมีปืนเหรอพี่ลอย มีตัวตรงพี่สองตัวเลยพี่ลอยวิ่งใส่อยู่น่ะ
ดูจากสภาพแล้วมันไม่มีปืนนะ
ไม่มีปืนไม่มีปืน
พี่ยิงมาหน่อย
ตายหนึ่ง
มีตัวกำลังวิ่งไปหาพี่อ่ะ พี่ทำ
ตายสอง
หลังพี่
หลังหลังหลัง
หลังพี่
โอ้ยชิบหายกูตายแน่